Basic ในกอล์ฟจะแบ่งเป็น สอง เรื่องนะครับ มี basic เรื่องท่ากับ basic เรื่องการออกแรงครับ คุณยุ้ยเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่ที่แรงน้อยและ skill น้อยเนี่ยโปเป้แนะนำว่าเราจะมาหา basic ของการออกแรงกันซะก่อนครับ มือใหม่จริงนะฮะตียังไม่มีระยะเท่าไหร่ เดี๋ยวเติมระยะกันครับ นักกอล์ฟเวลาตีกอล์ฟก็จะคิดแต่เรื่องท่าแบบว่าจะหักข้อมือตรงไหนหมุนตัวไหล่ยังไงสะโพกยังไงอะไรพวกนี้นะ เราจะมาโฟกัสกันที่ skill การออกแรงนะครับ ถ้าเราออกแรงถูกร่างกายจะทำงานได้สวยแบบอัตโนมัติเลยนะ มันคือ synchronize โปเป้แนะนำการทำท่าที่มันแกว่งง่ายที่สุดก่อนเลยนะครับ ยืนกันแบบนี้แล้วก็หันตัวไปหันตัวมา ให้แขนนั้นเป็นท่าเนี้ยหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยฮะรู้สึกแขนขี้เกียจขี้เกียจไหมถ้าอันนี้มันจะดูขี้เกียจมากเลยนะ แต่มาทำให้สร้างความรู้สึกของการแกว่งไม้กอล์ฟได้ดีมากเลยครับ ถ้ายืนแล้วแบบแกว่งแขนอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะ จับไม้กอล์ฟแล้วแกว่งไม้ไปมาก่อนเลยครับ ได้ feeling ไหมแกว่งไม้ไปมา แล้วเราจะเอาท่าแกว่งนั้นไปอยู่ในท่าตีกอล์ฟครับ ท่ายังไงดู YouTube มาแล้วจับไม้แบบนี้ขึ้นมาไปตรงนั้นจบวงยังไง แล้วลองตีกันดูครับ ลองตีแบบแกว่งแขนอุ้ยนุ่มนวลมากเลยครับ ร่างกายอัตโนมัติหมดเลยครับ นี่เลยเหล็กเจ็ดไปถึง แปดสิบหก หลาแล้วครับ ลองแกว่งใน driver กันดูเฮ้ยได้ด้วย ร้อยสิบ หลาด้วยอุ้ยคุณยุ้ยตีได้ทุกไม้เลยเออต้องง่ายๆหน่อยฮะ basic เรื่องการออกแรง เยี่ยมครับผม